ทหารอาสาคือทหารอะไรมีหลายคนสงสัยนะครับถ้าสอบติดจะได้ประดับยศหรือบรรจุเข้ารับราชการทหารหรือไม่สวัสดีครับผมจ่าหนุ่มนะครับตอนนี้กองทัพบกจะเปิดรับสมัครทหารอาสาจำนวน ห้าร้อย อัตราโดยจะแบ่งออกเป็นนายทหารสัญญาบัตรหรือนายร้อย หนึ่งร้อย อัตรานะครับสอบติดเมื่อสำเร็จการศึกษาก็จะได้ประดับยศเป็นร้อยตรีนะครับรับเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับนายทหารประทวนหรือนายสิบนะครับเปิดรับ สี่ร้อย อัตรานะครับสอบติดเมื่อสำเร็จการศึกษาก็จะได้ประดับยศเป็นสิบตรีรับเงินเดือนรวมค่าครองชีพชั่วคราวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับทหารอาสาเป็นการทำสัญญาจ้างคราวละไม่เกิน สี่ ปีนะครับและสามารถต่อสัญญาจ้างได้อีก สี่ ปีนะครับแต่รวมระยะเวลาการจ้างแล้วจะไม่เกิน แปด ปีนะครับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครสอบนะครับเพศชายเป็นกำลังพลสำรองและทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งหรือผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารตั้งแต่ชั้นปีที่สามขึ้นไปนะครับสำหรับตำแหน่งนายร้อยนะครับมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปีบริบูรณ์มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีทุกสาขานะครับสำหรับนายสิบนะครับในตำแหน่งทั่วไปมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับในตำแหน่งของพลขับนะครับมีอายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับแต่ต้องมีใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ด้วยนะครับสมัครด้วยตนเองนะครับได้ตั้งแต่วันที่ สาม มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับได้ที่หน่วยบัญชาการรักษาดินแดนหรือมณฑลทหารบกได้ทั่วประเทศเลยนะครับ